อีกภารกิจหนึ่งของกรมการค้าต่างประเทศ กระทรวงพาณิชย์ คือการบริหารจัดการสินค้าเกษตรสำคัญ โดยขณะนี้สินค้าที่ต้องการนโยบายในการจัดการอย่างเร่งด่วน คือข้าวเกรด C และข้าวเสียจำนวนมากในสต็อกของรัฐทุกจังหวัดทั่วประเทศ ซึ่งจากการลงพื้นที่ของอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศและคณะ พบสาเหตุที่ต้องเร่งหาแนวทางระบายข้าวที่แตกต่างกันอยู่สองรูปแบบ คือ หนึ่ง ปัญหาของคลังข้าวที่มีพื้นที่ในการคัดแยกข้าวเกรด C และข้าวเสีย ซึ่งเดิมได้ตั้งสมมติฐานว่าจะสามารถคัดแยกข้าวเกรด C และข้าวเสียในสต็อกของรัฐบาลได้วันละประมาณ สามพัน กระสอบ แต่จากการทดสอบจริงสามารถคัดแยกได้เพียงแค่วันละ เจ็ดร้อย กระสอบ ซึ่งน่าจะใช้ระยะเวลาในการคัดแยกกว่า สิบ ปี แน่นอนว่าเมื่อถึงตอนนั้นคุณภาพของข้าวก็จะยิ่งเสื่อมมากขึ้น ในขณะที่ปัญหาของคลังข้าวในรูปแบบที่สอง คือคลังข้าวที่ไม่มีพื้นที่ในการคัดแยกข้าวเกรด C และข้าวเสียออกจากกันได้ สภาพของข้าวที่เก็บมานานหลายปี ขณะนี้ถูกมอด แมลง กินจนกองข้าวเริ่มทรุดเอียง และอาจเกิดข้าวกองล้ม จนสร้างความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินได้ กรมการค้าต่างประเทศจึงได้นำข้อเท็จจริงดังกล่าว รายงานเสนอต่อนายกรัฐมนตรี ในฐานะประธานกรรมการนโยบายและบริหารจัดการข้าว เพื่อพิจารณาผลักดันการแก้ปัญหาอย่างเร่งด่วนต่อไปแล้วค่ะ
Go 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 กรมการค้าต่างประเทศ Go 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 กรมการค้าต่างประเทศ